สวัสดีค่ะ แอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ เช้าๆ หลังจากอาบน้ำกินข้าวแล้วแล้วกะย่างมาพ้อน้องฟิล์มกับคุณพ่อเพิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ ได้หยังกินข้าว กินข้าวไป
เป็นไรอ่ะ
ตาฮักบ่พี่น้อง ตาฮักบ่
แสดงเนาะ
โอ้ย
กับว่าตื่น
โรงเรียนศูนย์เนาะ
เออ เพิ่นตื่นจากของ อัน พอดีเลยได้มาพ้อเนาะ อันแอนลงคลิปไปเนาะ ก็เลยเอิ้นน้องว่าอ้ายกึมเนาะ อ้ายกึม
แฟน แฟน
ก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าอ้ายกึม บัดที่นี่หลายๆ คนก็เอิ้นว่าอ้ายกึม แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์ว่า ชื่อน้องออกจะม่วน พ่อแม่เขาเจ้าตั้งให้ชื่อน้องฟิล์ม เป็นหยังคือพากันบูลลี่น้องว่าซั่น แอนก็เลยว่า เอ้า เห็นน้องถ่ายคลิปมื้อนั้นว่า อัน ช่องน้องล่ะเนาะ ช่องฟิล์มนี่ว่า อัน พี่แบมบ่ พาอ้ายกึมไปซื้อกับข้าว แต่น้องยังเอิ้นเจ้าของว่าอ้ายกึมอะนะ ก็เลยว่าอยากฮู้ที่ไปที่มาว่าอ้ายกึมนี่ มาจากไส หรือว่าผู้ใดตั้งให้ หรืออีหยัง
พี่ปอเป็นคนตั้ง
เออ พี่เป่าเป็นคนตั้ง
เอาให้ถามความว่ามันเป็นการบูลลี่หม่องใด
เนาะ มันบ่ได้บูลลี่
คือมันแปลว่าหยัง คือจัง คือสิคิดว่าเขาบูลลี่
เนาะ
เราต้องถามคนที่ถามเขามาก่อนว่า คำว่ากึมมันคืออะไรอ่ะ ในคำนิยามของคนที่ถาม
แอนว่ามันน่ารักดิ
ก็ใช่
เออ มันเป็นฉายาแบบ
แปลไปให้มันน่ารัก มันก็น่ารัก
เออ มันน่ารัก
นอกจากว่าเจ้าอะแหละเป็นคนที่บูลลี่เอง
เออ สำหรับแอนนะ แอนว่ามันน่ารักแล้ว อ้ายกึมเนาะ อ้ายกึมก็น่ารักกะดอก
ถามว่าน้องฟิล์ม ตั้งแต่พี่เปาตั้งชื่อกึมให้ น้องฟิล์มก็มีจุดขายของคำว่ากึม แล้วทุกคนก็มาถ่ายน้องลงช่อง น้องก็มีชื่อเสียงขึ้น
กะคนก็เอิ้นแต่อ้ายกึมเนาะ
เอ้า เขามาหน้าฮ้าน เขาบ่ได้ถามหาชื่อน้องฟิล์มเนี่ย
เออ
บักกึมอยู่ไส บักกึมอยู่ไส
เออ
พ่อเปา บักกึมอยู่ไสแหม
เออ
ข้อยดีใจเด้
เออ
มันจำมันได้ มัน
เออ
แม่น แล้วคำว่ากึมมันไม่ได้คนที่แบบ มันไม่ได้แปลความหมายที่มันไม่ทางไม่ดีไง
เออ
มันเป็นเด็กน้อยที่น่ารักคนหนึ่ง เป็นโกโก้แหม
เออ นั่นแหละพี่น้อง
โกโก้แบบบ้าๆ บอๆ แต่มันก็น่ารัก เป็นฟีลของตัวเองของมันเด็กน้อยผู้ชายน่ะ ผู้ชายที่เป็นว่าผู้ชายแท้ๆ พี่รู้จักคำว่าผู้ชายแท้ๆ ไหม
น้องก็พอใจเด้ น้องก็ยังเอิ้นเจ้าของเลย หางแต่ก็แทนคำเจ้าของว่าอ้ายกึมเนาะ
ถามเขาก่อนว่าเขาเครียดบ่ที่เอิ้นกึม
บ่เครียด ถ้าเครียด เครียดบ่ น่า เห็นบ่ น้องบ่เครียดเด้อจ้า เคลียร์แล้ว
เขามักชื่อนี้
ไม่ แอนก็มองว่า มันเป็นคำเอิ้นคือจั่งแบบเฮาเอิ้นลูกเอิ้นหลานแบบ
แม่น
เออ เป็นตาฮักจั่งซี้นะ แบบว่าแทนคำแบบว่า
แต่ว่าก็บ่ได้เอิ้นกันชื่อนี้ตลอดดอก ก็คือเอิ้นฟิล์มอยู่ ก็บ่ได้ว่าชื่อนี้ ต้องไปถามพ่อกับแม่เขา พ่อกับแม่เขา เขามักชื่อนี้ พ่อแม่อีหลีเขาน่ะ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าบ่ต้องมาเดือดร้อนแทนเขาดอก
กะเอื้อยอ้ายกะเอิ้นน้องกะว่า ย้อนว่ามันตาฮักเนาะ เขาก็เลยเอิ้นกัน
เอาง่ายว่า ไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนน้อง น้องไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เป็นความสนิทสนมก็จึงเรียกเนาะ
ถูกต้อง
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันเป็นคำน่ารัก
ใช่ ก็เหมือนหลายๆ คนนั่นแหละ เรียกมันมีฉายานั่นนู่นนี่ หนูบ่ขอเอ่ยชื่อหรอก มันก็เป็นคำที่น่ารัก เอาทำไมอย่างคือไปว่าเขา ไปบูลลี่เขาล่ะ
<laughs> บ่ได้บูลลี่เด้อจ้าพี่น้อง มันเป็นชื่อน้อง เอิ้นกันน่ารักน่ารัก แบบว่า แทนแบบว่า เป็นคำเรียกฉายาน้องแทนคำสนิทสนมจังซี้เนาะ แบบว่า เออ
ต้อง
ฮักกันแพงกันก็จั่งเอิ้นหยอกกันจังซี้เนาะ เออ นี่แหละพี่น้อง
พี่เฉินหลงก็เอิ้นพี่เฉินหลง
เออ เฉินหลงก็เอิ้นเฉินหลง ชื่อมันก็ชื่อบิวตี้แหละเนาะ
แม่น บูลลี่ตรงไหน ไม่ได้บูลลี่นะครับ เขาต้องมองแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารัก
อยู่ในช่องแอนน่ะก็ถ่ายอันฟิล์มลงแม่นบ่ อันคนก็แบบว่า เออ ก็อยากให้มาถ่ายดูๆ แน่ อยากเห็นฟิล์มในช่องแอนแน่จังซี้แหม เออ ก็เวลาน่ะเฮาก็ให้เกียรติทุกคนเนาะ ทุกคนก็จะมีเวลาส่วนตัว ก็ต้องขออนุญาตเอา ก็ว่างๆ เห็นกันก็จั่งได้ถ่าย กะ
คำว่ากึม บักกึม รู้จักน้องอันนั้นบ่ มาร์ตินบ่
อืม
มาร์ตินที่
ลูกแม่ดาว
แม่น บักกึมนั่นหล่อบ่
หล่อ เขาก็น่ารัก เขาก็หล่อ
แล้วยังไงอ่ะ พอไปอยู่กับเขามันคือดูหล่อเลยนะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็มีความหล่อ
นี่เด็กก็มีความหล่อพี่น้องนี่เบิ่งทา
แต่หน้า แป้ง สิ หน้าคือยังขี้ทาเกียร์ขี้เถ้าไปนิดนึง
โอ้ย คลิปนั้น มีคนมาถามว่า แม่นหนูบ่ที่ไปถ่ายไอ้กึมขึ้นรถแห่ว่าซั่น แอนก็เลยว่า โอ้ แม่นอยู่จ้าว่าซั่น
คลิปนั้นก็คนที่ติดตามพี่แอนขึ้น
คลิปนั้น 25,000
ใช่ไหม
แม่น ถ่ายเห็นถามฟิล์มเบิ่ง
ไลฟ์สดในช่องเจ้าหลันบ่นี่
หลาย มื้อนั้นหลายแฮง ฟิล์มเห็นกันคราวเดียวแม่นบ่ ที่พี่เดกล้องขึ้นไปเห็นฟิล์มซื่อๆ น่ะ
ใช่ ว่าใช่รถไถ
นิดเดียว แอนถ่ายติดฟิล์มน่ะนิดเดียว ถามว่า เอ้า คือได้ขึ้นรถแห่
บ่ได้ถ่ายตอนร้องเพลงเด้ ถ่ายติดแค่ตอนนั้น
แม่นนี่ เดกล้องขึ้นไปซื่อว่า ฟิล์มมาหยังคืออยู่เทิงรถแห่ ฟิล์มเลยว่า โอ๊ย งานวงใหญ่หลายคักว่าซั่น สิมาอยู่รถแห่แล้ว เพิ่นเว้าหยอกเอื้อยนะ บัดนี้ขี่รถไป นำไปถ่ายฮอดบ่เห็นซ้ำ
ข่อยเบิ่งโทรศัพท์ข่อย
25,000 เพราะว่า
แต่ว่าโทรศัพท์ไผ โทรศัพท์ข่อย แต่ว่ามึงมีรูปมันน่ะ <laughs> เมื่อเราโทรศัพท์ขึ้นแล้วหน้าจอเจ้าของ พอมีโทรศัพท์หลาย ก็เลยว่าให้น้อง
อัน
ให้เล่น ให้เล่นไปกับ ช่วยกัน
กับมื้อนั้นที่แอนถ่ายติดพี่เป่ากับฟิล์มเนาะ มื้ออันเพิ่นเว้าเรื่องชุดนะ เว้าเรื่องชุดเอาให้น้องใส่นะว่า กว่าจะมาเป็นชุดนี้จังซี่จังซี่นะ เพิ่นก็ว่าอันพ่อคือดีแท้ อันดูแลลูกนู่นน่ะ กับพ่อกับลูกเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โอ้ ข่อยให้ใส่ทุกชุดแหมพี่แอน นี่ถามว่าชุดใดมันถ้าได้ใส่ชุดข่อยนั่น ก็แต่มันข่อยบ่ห่วงเด้ของคนอื่นข่อยธรรมดาแต่ว่านี่กับนี่บ่ได้
จากความฮักแพงเนาะก็ส่ำลูกส่ำเต้าเนาะ
เอาง่ายๆว่าถ้าเช็ดตัวก็ใส่นำข่อยเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าข่อย มีแต่เหลืออย่างเดียวกางเกงบ่ได้ใส่นำข่อยแค่นั้นล่ะ ทุกอย่างใส่นำกัน เพราะว่าหมายถึงว่ามันอะไรมันที่ว่ามันแชร์กันได้เราก็อย่าไปคิดอะไรมากมาย นั่นแหละ
ก็อยู่นำกันเนาะ
แม่นอยู่นำ
ความอยู่นำกันความสนิทสนม
หายใจคือคำว่าหายใจหายใจคือหายไปเบิดใจแค่นั้นล่ะฮักก็ฮักคือคนในครอบครัวมันไม่ใช่แบบการเป็นเพื่อนร่วมงานแต่มันเป็นคนในครอบครัว ไปอยู่มาซุมื้อก็ไม่เขามาอยู่เต็นท์กับข่อยแล้วแหม
กินอยู่นอนไปนำกันก็ทุกอย่างก็นั่นล่ะก็ส่ำคนในครอบครัวคือว่า
มื้อหนึ่งมันไปจั่งใดได้ นั่นล่ะก็เมื่อมันขาดอะไรไปอย่างแล้วมันก็คือแบบเป็นเหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไปแล้ว ขนาดพี่จังน่ะก็ยังไปรถส่วนตัวเลยพี่ปอก็อยู่กับพี่มาสองคน มันนี่ก็ไปพี่แบมคู่เอ มานะน้องแคทชูใจน่ะแต่ว่าชูใจมันนี่ไปกับพี่จังไปเป็นหมู่กันพี่บอกว่าไปเป็นหมู่พี่จังแน่พี่จังเป็นคนเดียว
ชวนกันอุ้มลูกอุ้มลูกไปแล้วแบกลูกแบกเต้าไปได้ก็แบกลูกแบกเต้า
จริงๆอ่ะเราอยากสบายก็ได้เราไปรถส่วนตัวพี่ปอไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะพี่ปอสามารถพาน้องไปนอนรีสอร์ทเย็นๆได้แต่อยากให้เขามาอย่างเงี้ยคือหนึ่งเราได้ถ่ายคลิปสองเราทำคอนเทนต์ให้ FC ดู
แม่น
เราสอนเรียนรู้ของความลำบากของเขา
แล้วก็
เพื่อในวันข้างหน้า
ส่ำฝึกไปนำ
เจออะไรที่เหมือนเราอ่ะเขาจะอยู่ได้ทนได้ทุกอย่างอันเนี้ยเขาต้องฝึกตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับถูกบ่พี่แอน
แม่นค่ะแม่น
การจะเป็นหมอลำอ่ะก่อนจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ต้องเริ่มต้นมาจากอย่างเงี้ยนอนศาลาพักศพนอนศาลาที่บ่มีฮ่มแน่นั่นแน่มันก็เป็นเรื่องปกติเขาก็ต้องปลูกฝังเขาไปตั้งทีละ
แม่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเจอ
แล้ว
ต้องเจออยู่แล้ว
มาน่ะเขาก็เก็บสอนให้เขาเก็บสิ่งใดที่บ่จำเป็นอิหยังล่ะสู
ให้
บาง
สิ่งใดที่เขาพอจะเก็บได้จังค่ารีสอร์ท300-400มันก็สิเป็นเงินหลายกับสำหรับเขาได้หนาเวทีเขาก็บ่ค่อยได้เรียนเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อหนึ่งซุมื้อหนึ่งยากสำหรับพี่เปาเองอ่ะ40ก็ยากแล้ววันหนึ่งอ่ะหน้าเวทีเพราะว่าคืนหนึ่งออก 2-3 ฉากก็น้อยที่จะได้
คิดเบิ่งว่ารุ่นพี่เปาได้40 บาทแอนมื้อละ20 บาทยังยากอยู่
มือบางมื้อก็บ่ได้จักบาทแยนบางมื้อข้อยก็บ่ได้จักบาทเลยแต่ว่าข่อยก็อาศัยนี่ล่ะเฮ็ดคือจั่งเฮาเฮ็ดนี่ล่ะซุมื้อนี่ล่ะพอได้เป็นรายได้อีหลีอันนี้บอกความตรงเลยบ่ได้แบบบ่ได้ตั๋วเลย
จ้า
นั่นล่ะก็บ่ได้มีได้รวยเกินดอกแต่หมายถึงว่าก็กินบ่บกจกบ่เบิดมันก็มีบ่ขาดถุงขาดไทยตลอด
แต่ว่าแต่
มีน้ำใจเราบอกเลยการมีถ้าเรามีน้ำใจกับคนอื่นนะเพราะเสือสัก
มีนี่ก็ยังเคยได้แบบ
แม่
บ้านฮักพี่เป่าเด้พี่น้องมาอยู่แรกๆก็มีแต่นั่นล่ะ
นั่นแหละ
ก็ช่วงเฮาไลฟ์สดไลฟ์หยังก็มีแจกน้องๆเนาะก็เลยแบบว่า
พี่แย้มเนาะ
ก็
คิดฮอดเราอยู่เด้
น้ำใจน่ะยิ่งใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
พอแบบพอมันเราจะตกเนี้ยมันก็จะมีอะไรมาดึงขึ้น
แม่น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 เชื่อนี่แอนก็เชื่อ
ผู้ใดเฮ็ดบ่เฮ็ดก็อย่าแต่ว่าข่อยเฮ็ด ฉันข่อยเฮ็ดแน่ ผิดหวังแน่กับคนที่ข่อยเฮ็ดให้ บ่ได้สน
ก็ซ่างเนาะ ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดเนาะอ้าย
เอาง่ายๆ FC ข่อย เขาติดตามข่อย เขาก็รู้ข่อยว่าข่อยเป็นไง สำหรับชื่อกึมบ่ได้อันนั้นเด้อ การบูลลี่เป็นสิ่งที่
แม่นจ้ะ บ่ได้บูลลี่ คือเอิ้นน้องน่ารักน่ารักแล้วน้องก็บ่ได้คิดหยัง ก็ถือว่าเป็นชื่อเอิ้น
ได้ชื่อนี่ อีหยังก็มากมายกับชื่อกึม
เคยมีคนเว้าแล้วแม่นบ่
โอ้ย บอกเลยบ่อึด
เออ เห็นบ่พี่น้อง
ทักมาหาข่อยเลย อั่งเปาลำเพลิน OFFICIAL
กึมคือน่ารักนะคะ
แฟนเพจเฟซบุ๊กทักมาเลยส่วนตัว
กึมคือหล่อ
อั่งเปาแฟนเพจก็ได้ อั่งเปาลำเพลินแฟนเพจก็ได้ ทักมา
โอเค
แชร์นะครับผม
ทักมาหาเฟซแบมสาลินีเลยค่ะ
<laughs>
ทักมาเคลียร์ได้
อิหยังค่ะ
แบมเคลียร์ สองสามเลยเยอะไม่แล้วกินหอยไม่ใหญ่ผม
จบแล้วบ่ค่ะ
บ่ทันละจบ เก็บตกด้วยนี่ เก็บตกมาแล้วจ้า
ว่าจังใด
เออ บ่ได้ว่าจังใด ซุ่มซื่อๆ โอเคพี่น้อง แอนก็มาทักทายซื่อๆ แหละยามมื้อเช้า เอามาฝากช่อง
ทีมนาราทิพย์ลำเพลิน Official นะครับผม แชร์นะครับผม
คุยเอ คุยเอ
โอ้ย เอื้อม
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามแอนนี่ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เว้านัวหัวม่วน อย่าซีเรียสนะคะพี่น้อง
ผู้ใดซีเรียสก็ไปหาหมอ
เออ โอเค บ๊ายบาย